โอ้ นี่ฮะ สวัสดีครับ นี่ช่าง คันนี้ครับเดี๋ยวจะส่งลูกค้าแล้ว เรียบร้อยแล้วทดสอบอะไรตั้งสูตรตั้งอะไรเรียบร้อยครับ แหมช่างคิวล้างกันนะ เอี่ยมเลย เอี่ยมเลยเอี่ยมเลย นี่ครับ แผนกล้างครับช่างคิว ธีรพล ธีรพล แหมแจ่มเลย ก็ล้างนั่นแหละครับล้างทุกคันนั่นแหละ ท่อแฝด นี่เสร็จแล้วใช่ไหม
ยังเหลือครึ่งนึง
เหลือครึ่งนึง อะไรวะนึกว่าเสร็จแล้วจะขับเล่นซะหน่อย ขับเล่นได้ไหม เรือเปื้อนอีก
เหลืออีกแล้วเนาะ
โอ้ ขับก็ไม่ได้ไม่ให้ขับอีกกลัวเปื้อนไว้คิว คันสีแดงนี่กำลัง สายไฟครับสายไฟก็มาถึงนี่แล้วเกือบเสร็จแล้วแหละ ก็ บางทีอะไรอาจมายังไม่ถึงฮะต้องรอสัก วันสองวันอะไรประมาณนี้ แต่เครื่องก็วางเรียบร้อยแล้วแหละ วันนี้ก็จะใช้วิน ล่าง ประมาณ7 นิ้วหรือเปล่า วางดูนั่นนี่ไม่ได้เขา ยังไม่ได้วางเอาเลยครับวางดูเฉยๆดูตำแหน่ง ดัดท่อดัดแปลงมาทางนี้ ช่างคิวบอกว่าล้างพอเนี้ยเสร็จแล้วเลยฝั่งโน้นยังไม่เสร็จครับ โอ้ ไปดูช่างเอ็นทำงานแล้ว ไอคิวบอกว่าล้างได้ครึ่งหนึ่งแล้วเลยครึ่งหนึ่งยังขับไม่ได้ ไอ้ห่าเอ้ยยังขับไม่ได้ ครึ่งหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็ได้บางโคลนแล้วครับ FC สุรินทร์ครับผม โอ้สุดยอดเลยนะเนี่ย เป็นเชสซีของทาทา ความกว้างเนี่ย180นะ ความยาว3 เมตร 10ครับ ก็กว้างกว่าปกติยาวกว่าปกติครับ ปกติจะยาว3 เมตรนะกระบะกว้าง175อันนี้เพิ่มความยาว10 เซนเพิ่มความกว้างอีก5 เซน แต่เพราะว่าเชสซีมัน ทั้งยาวทั้งกว้างนะเชสซีตัวเนี้ย เอาละช่างเอ็นใจบางโคนแล้วก็ไล่เชื่อมอะ ดูฝีมือฝีมือ ช่างเอ็นบอกไม่อยากจะคุยอะเรื่องเชื่อมอะ นี่ครับ ช่างเอ็นถ้าเอาแบบถูกต้องเลยครับดึงอยากขึ้น ล่างขึ้นบนหรือลงขึ้นล่าง แล้วแต่ถนัดใช่ไหม ล่างขึ้นบนก็ได้ บนลงล่างก็ได้ใช่ไหม เอา เหลี่ยมตาไป อ๋อนี่ไงที่ดึงเชือกเมื่อวานแต่วันนี้แกะเชือกออกแล้วเพราะว่าได้ตำแหน่งทุกอย่างแล้ว ได้ตำแหน่งฉากเกียร์ฉากอะไรหมดแล้วครับ ตำแหน่งศูนย์กลาง center เพลาก็ได้หมดแล้วก็เลยแกะเชือกออก ต่อไปก็จะแกะเพลาออกไปอัดแนวครับผม เนี่ย ตรงเนี้ยสำคัญมากเลยตรงในฉากนี่เนี่ยตรงเนี้ย นั่นแหละ ตรงเหล็กหน้าเซตรงนั้นเป็นแท่นเครื่องข้างหลังเป็นแท่นเกียร์ สำคัญมากเลย ตรงในฉากตรงในเป๊ะ อย่าเบี้ยวเด็ดขาด นี่เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก่อนดีกว่าครับเหลี่ยมตามากเลย พอ